Hi kids สวัสดีค่ะ เด็กๆ ระดับชั้นอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกๆ คน วันนี้มาพบกับคุณครูจอยในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เวลาที่เราเจอกันเราก็ต้องทักทายกันใช่ไหมลูกกล่าวคำสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ให้เป็นนิสัยนะคะ หรือเด็กๆอาจจะทักทายคุณพ่อคุณแม่ยามเช้าว่า Good morning นะคะ หรือว่าถ้าเจอคุณพ่อคุณแม่ตอนเย็นหลังจากที่กลับมาจากที่ทำงานแล้ว เราต้องพูดว่า Good evening นะคะเด็กๆลองหัดฝึกพูดดูนะคะ วันนี้นะคะครูจอยมีเกมจับคู่ภาพกับเงามาให้เด็กๆเล่นด้วยกันอีกแล้ว พร้อมหรือยังเอ่ย Are you ready? พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยค่ะ รูปแรก สุนัขนะคะเด็กๆ หาเงาให้คุณครูจอยหน่อย รูปที่เท่าไหร่นะคะ รูปที่ 3 ใช่ไหมลูก อันนี้รูปเงาสุนัขนะคะ ต่อมาเจ้าโลมาค่ะ รูปไหนคะเด็กๆ เงาของโลมาก็คือ รูปที่ 1 เลย ต่อมาค่ะเงาของแม่ไก่ เห็นแม่ไก่รูปไหนคะเด็กๆ รูปที่เท่าไหร่นะคะ ใช่แล้วลูก รูปที่ 2 ใช่ไหมคะ แล้วก็เงาของปลาดาว รูปที่ 5 สุดท้ายค่ะ นกนะคะ รูปที่ 4 เก่งมากๆเลย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะเด็กๆอยากรู้ไหมคะ เอ๊ะคุณครูจอยเอารูปอะไรมาให้เด็กๆดูเนี่ย รูปผู้หญิงใส่ชุดสะอาดสวยงามเลยใช่ไหมลูก ส่วนผู้ชายเป็นยังไงคะ เนื้อตัวเลอะเทอะมอมแมมเลยเพราะว่าเล่นโคลนมาใช่ไหมคะ เอ๊ะคำพวกนี้เป็นคำตรงกันข้ามใช่ไหมคะ clean แปลว่าสะอาดนะลูก ส่วน dirty แปลว่าสกปรกนะคะ มาดูต่อมาเลยค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ทำอะไรอยู่คะ กินไอศครีมอยู่ ไอศครีมมีรสชาติหวานใช่ไหมลูก คำว่าหวานก็คือ sweet ส่วนเด็กผู้ชายกำลังกินมะนาวใช่ไหมคะ เปรี้ยวไหมลูก เปรี้ยวใช่ไหมคะ คำว่า sour แปลว่าเปรี้ยวนะคะ และต่อมา เด็กผู้ชายสองคนกำลังยกดัมเบลอยู่เลย ผู้ชายที่ใส่กางเกงสีเหลืองเป็นยังไงคะเด็กๆ แข็งแรงมากเลยใช่ไหมลูก strong แปลว่าแข็งแรง ส่วนผู้ชายที่ใส่กางเกงขาสั้นสีฟ้านี้ทำไมยกไม่ไหวใช่ไหมคะ weak แปลว่าอ่อนแอ เด็กๆอยากรู้หรือยังว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ เกี่ยวกับเรื่องคำที่มีความหมายตรงกันข้าม วันนี้คุณครูจอยอยากให้เด็กๆช่วยกันอ่านออกเสียงนะคะ แล้วก็สะกดคำศัพท์ตามคุณครูนะคะ มาถึงคำแรกเลยค่ะ คำว่า big แปลว่าอะไรลูก แปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะ B I G big แปลว่าใหญ่ ใหญ่จะตรงข้ามกับอะไรนะ ลูกบอลลูกใหญ่ตรงข้ามกับ ลูกบอลลูกเล็ก ใช่ไหมลูก ลูกเล็กก็คือ small small S M A L L small แปลว่าเล็กนะคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ รูปต่อมาค่ะ fat แปลว่าอะไรลูก แปลว่าอ้วนนะคะ F A T fat แปลว่าอ้วน อ้วนตรงข้ามกับอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้ว อ้วนตรงข้ามกับคำว่าผอมนะคะ ผู้ชายคนนี้ผอมเลย ภาษาอังกฤษก็คือ thin T H I N thin แปลว่าผอม มาดูคำต่อมาค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงผมยาวเลยใช่ไหมคะ แต่อีกคนนึงผมสั้นเท่าติ่งหูเลยคำว่ายาวภาษาอังกฤษก็คือ long L O N G long แปลว่า ยาว แต่ถ้าสั้นก็คือ S H O R T short แปลว่า สั้นนะคะ เด็กๆคนไหนผมยาวก็คือ long hair นะลูก ถ้าผมสั้นก็คือ short hair ใช่ไหมคะ มาดูคำต่อมากันค่ะเด็กๆ โอ้โห เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ ตี น่าจะเหมือนเป็นฝาหม้อเนาะ หรือว่าตีฉาบนะคะ เสียงเป็นยังไงคะ เสียงดังเลย เสียงดังภาษาอังกฤษก็คือ noisy N O I S Y นะคะ แล้วเสียงดังตรงข้ามกับอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ตรงข้ามกับ แปลว่า เงียบ เงียบภาษาอังกฤษก็คือ quiet quiet Q U I E T แปลว่า เงียบนะคะ คำศัพท์คำต่อมาค่ะ เอ๊ะเด็กผู้หญิงคนนี้ทำอะไรอยู่คะ กินไอศครีมใช่ไหมคะ ไอศครีมมีรสชาติหวานใช่ไหมคะ หวานก็คือ sweet sweet S W E E T sweet แปลว่า หวาน หวานตรงข้ามกับ เปรี้ยวใช่ไหมลูก sour S O U R sour แปลว่า เปรี้ยว เด็กผู้ชายกำลังกินมะนาวอยู่เลย เปรี้ยวมากๆเลย ดูเขาทำหน้าสิ ต่อมาค่ะ happy happy แปลว่าอะไรคะเด็กๆ happy แปลว่า มีความสุขใช่ไหมคะ แปลว่าความสุขนั่นเอง S A P P Y happy happy จะตรงข้ามกับคำว่า sad sad แปลว่าอะไรลูกเราเคยเรียนแล้ว เศร้าเสียใจใช่ไหมคะ ร้องไห้เนาะเศร้า S A D sad แปลว่า เศร้า มาดูคำต่อมาเลยค่ะ เป็นยังไงคะผู้ชายคนนี้ strong strong แปลว่า แข็งแรงนั่นเอง สะกดตามครูจอยนะลูก S T R O N G strong แข็งแรง แข็งแรงจะตรงข้ามกับคำว่า weak แปลว่า อ่อนแอใช่ไหมคะ ผู้ชายคนนี้เด็กผู้ชายคนนี้ยกไหวไหมลูก ยกไม่ไหวเลยตัวสั่นเหงื่อออกเลยใช่ไหมคะ สะกดตามค่ะ W E A K weak แปลว่า อ่อนแอ มาค่ะเด็กๆ มาถึงคำศัพท์คำต่อมานะคะ รูปอะไรคะลูก รูปคนแก่ใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษก็คือ O L D O แปลว่า แก่คำว่าแก่จะตรงข้ามกับคำว่า หนุ่มสาวนะลูก สะกดพร้อมกันค่ะ Y O U N G young แปลว่า หนุ่มสาว มาถึงคำต่อมาค่ะ โอ้ยผู้ชายคนนี้เป็นคนดีไหมลูก ไม่ดีแน่นอนใช่ไหมคะ bad แปลว่าเลวหรือว่าไม่ดีนะคะ B A D bad แปลว่าเลว ตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะคำว่า good แปลว่า ดี G O O D good แปลว่า ดีนะคะ วันนี้คุณครูจอยไม่มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำแต่ว่าจะให้เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงนะคะ ดูรูปภาพประกอบนะคะ แล้วก็หัดสะกดตัวอักษรตามคุณครูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ